กระทรวงวัฒนธรรมกัมพูชาเตือน ห้ามใส่ชุดประจำชาติที่คล้ายกับชุดประจำชาติเพื่อนบ้าน ถ่ายภาพกับปราสาทนครวัด สวัสดีครับ อยู่กับผมจ่า TNS ใน อี พี นี้นะครับ ทางเราก็มีเรื่องราวและประเด็นที่น่าสนใจมาฝากคุณผู้ชมทุกท่านกันอีกเช่นเคยครับ ใน อี พี นี้ครับเป็นประเด็นของกัมพูชาอีกแล้วนะครับ ซึ่งทางกัมพูชานะครับ ได้เตือนธุรกิจการเช่าชุดถ่ายภาพปราสาทนครวัด โดยกระทรวงวัฒนธรรมกัมพูชาครับ เรียกร้องกลุ่มธุรกิจให้เช่าชุดการแต่งกายแบบเขมรโบราณ เพื่อถ่ายภาพเป็นที่ระลึกในปราสาทนครวัด ให้ปฏิบัติตามบรรทัดฐาน และประเพณีของชาวกัมพูชา และหลีกเลี่ยงความสับสนด้วยการโชว์ชุดแต่งกายเหมือนกับชาติอื่น เสียงเรียกร้องจากกระทรวงวัฒนธรรมและวิจิตรศิลป์กัมพูชานะครับ มีขึ้นหลังจากที่มีผู้ใช้สื่อสังคมออนไลน์หลายราย แชร์ภาพและข้อความแสดงให้เห็นผู้ให้เช่าชุดการแต่งกาย ถ่ายภาพบางคนในปราสาทนครวัด จังหวัดเสียมเรียบ นำชุดแต่งกายที่ไม่ถูกต้องให้นักท่องเที่ยวสวมใส่ โดยเป็นการแต่งกายดั้งเดิมของประเทศเพื่อนบ้าน ก็หมายถึงประเทศไทยนะครับ โดยนายหลงศิริวัฒน์ โฆษกกระทรวงวัฒนธรรมและวิจิตรศิลป์กัมพูชากล่าวว่า ปัจจุบันมีผู้ให้บริการเช่าชุดแต่งกายแบบเขมรโบราณเป็นจำนวนมากในจังหวัดเสียมเรียบ ขณะที่จำนวนนักท่องเที่ยวมากขึ้นเรื่อยๆ แต่บางครั้งเจ้าหน้าที่พบมัคคุเทศก์นำเที่ยวบางราย ให้นักท่องเที่ยวแต่งกายชุดเขมรดั้งเดิมแบบไม่ถูกต้อง ทางกระทรวงไม่ได้ห้ามหรือระงับการทำธุรกิจให้เช่าชุดแต่งกาย เพียงแต่ขอให้ผู้ให้บริการ รวมทั้งไกด์นำเที่ยว ระมัดระวังการแต่งกายของลูกค้าให้ถูกต้อง ตามแบบชุดเขมรโบราณดั้งเดิม นายหลงกล่าวอีกว่า ในเร็วๆนี้ ทางกระทรวงได้ออกหนังสือคู่มือ แนะนำบรรดาผู้ให้บริการเช่าชุดในปราสาทนครวัด แต่งกายให้นักท่องเที่ยวอย่างถูกต้อง ตามแบบชาวเขมรดั้งเดิม เพื่อเป็นการเคารพสถานที่ และต่อไปหากนักท่องเที่ยวแต่งกายไม่ถูกต้อง เจ้าหน้าที่จะไม่อนุญาตให้ถ่ายภาพในบริเวณปราสาท นี่แหละครับจากประเด็นนี้นะครับ ก็ทำให้ชาวกัมพูชาในบางส่วนนะครับ ไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่ กับชุดประจำชาติที่กำลังสับสน ว่าอันไหนชุดไทยอันไหนชุดกัมพูชานะครับ เอาละครับแอดมินก็ได้นำคอมเมนต์ของชาวกัมพูชามาฝากทุกท่านเช่นเคย เดี๋ยวเราไปรับฟังคอมเมนต์แรกไปพร้อมๆกันเลยครับ คอมเมนต์แรกนะครับกล่าวว่า คนไทยควรไปใช้ชุดแบบจีน หยุดเป็นประเทศรุกรานเสียที คนไทยเป็นกลุ่มเชื้อสายจีน ตอนใต้ กัมพูชาคือทายาทของอาณาจักรขอมที่แท้จริง ไม่ใช่ไทย รับวัฒนธรรมหลากหลาย และรับวัฒนธรรมเพื่อนบ้านมาใช้ก็เป็นแบบนี้แหละ ไม่รู้รากเหง้าที่แท้จริงของตนเอง มุมมองต่อมานะครับ พ่อค้าแม่ค้าคงคิดเหมือนกับฉัน ว่าชุดประจำชาติของไทยก็เหมือนกับชุดของกัมพูชา คนไทยต่างหากที่เป็นคนก๊อปปี้ไป มุมมองต่อมานะครับ ชุดเขมรมีมานานแล้ว ตั้งแต่คนไทยยังอาศัยอยู่ในอาณาจักรน่านเจ้า ซึ่งคือยูนนานในปัจจุบัน คนไทยทุกวันนี้ถึงขนาดไม่ให้เครดิตคนไทยด้วยกันที่อยู่เมืองจีน ด้วยการเพิ่มตัวอักษรบางตัว ลงไปในชนชาติตัวเอง เพื่อจะแยกตนเองออกมาจากคนไทยที่มีรากเหง้ามาจากจีน มุมมองต่อมานะครับกล่าวว่า เราไม่ได้อิจฉาคนไทยเลย เราภูมิใจด้วยซ้ำที่เห็นตัวเขมรบนเงินไทย และตามสถานที่ต่างๆ คนไทยเรียนรู้ภาษาเขมรในทุกๆวัน การสักยันต์ก็เป็นแบบของเขมร คนไทยต้องใช้อะไรหลายๆอย่างที่เหมือนเขมร มุมมองต่อมานะครับ วัฒนธรรมของไทยจริงๆแล้วคือวัฒนธรรมจีน ไม่ใช่แค่กัมพูชา ในประวัติศาสตร์เวียดนามก็เขียนถึงกษัตริย์ไทยที่มาจากจีน กษัตริย์ไทยทุกพระองค์มีชื่อจีน และยังมีการเฉลิมฉลองเทศกาลตรุษจีนอีกด้วย มุมมองต่อมานะครับ ไม่ใช่ว่าเราไม่สามารถใส่ได้ เพราะชุดประจำชาติของเพื่อนบ้านที่อยู่ใกล้เราก็เหมือนกับชุดประจำชาติของกัมพูชานั่นแหละ พวกเขาก็มีต้นกำเนิดมาจากกัมพูชา มุมมองต่อมานะครับ ได้กล่าวไว้ยาวเลยนะครับว่า คนไทยนั้นฉวยโอกาสจากวัฒนธรรม และประเพณีของกัมพูชา ครั้งแล้วครั้งเล่า หรืออาจกล่าวได้ว่าเป็นเวลาหลายร้อยปี แต่พวกเขาไม่ต้องการที่จะยอมรับมันว่ามาจากกัมพูชา โอกาสที่ใหญ่ที่สุดคือช่วงการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ของเขมร ในขณะที่กัมพูชาเกิดสงครามกลางเมือง และสูญเสียปัญญาชน ศิลปิน และผู้คนจำนวนมาก กันละครั้งหนึ่ง ประเทศไทยกล่าวว่า เขมรมีวัฒนธรรมการแต่งกาย และวัดที่สวยงาม ในอดีตชาวไทยใช้มรดกทางวัฒนธรรมของเราในประเทศของตน และบอกว่าต้องการส่งเสริมเท่านั้น จากนั้นก็กลายเป็นว่าคนส่วนใหญ่รู้จักวัฒนธรรมเหล่านั้นว่าเป็นของไทย แม้แต่เครื่องแต่งกาย พวกเขากล่าวว่าพวกเขาเป็นแหล่งกำเนิด บรรพบุรุษชาวกัมพูชาอาศัยอยู่ที่นี่มานานหลายร้อยปี ก่อนที่จะมีประเทศไทย กัมพูชาไม่สนใจที่จะเอาของที่เป็นของคนไทยไป แต่เพราะคนกัมพูชาไม่อยากได้ยินคำพูดที่ว่าดูเหมือนไทย ในขณะที่กัมพูชาเป็นต้นกำเนิดของสิ่งเหล่านั้น เราไม่ได้มีโอกาสได้แสดงต่อโลกมากเท่ากับคนไทยทำ เนื่องจากประเทศไทยเป็นที่รู้จักมากกว่า มีละครเกี่ยวกับการแต่งกายมากมาย และดาราดังไปทั่วโลก ฉันเคยเห็นคนโพสต์ภาพหนังกัมพูชา และอ้างว่ากัมพูชาลอกเลียนแบบเครื่องแต่งกายไทย กัมพูชาสูญเสียการสร้างภาพยนตร์ย้อนยุคไปเป็นจำนวนมาก ในระยะการล้างเผ่าพันธุ์ของเขมรแดง ดังนั้นคนไทยจะพูดอะไรก็ได้ที่พวกเขาต้องการ ในสมัยก่อนช่องโทรทัศน์ไทยที่ต้องการถ่ายละครโดยใช้เรื่องราวและเครื่องแต่งกายของเรา พวกเขาจะต้องขออนุญาตกัมพูชาก่อน แต่ตอนนี้ไม่แล้ว เพราะพวกเขาได้ล้างสมองผู้คนให้เชื่อว่ามันคือของพวกเขา ดังนั้นพวกเราจะเอาไปใส่ในภาพยนตร์ได้ บอกว่ามันเป็นเครื่องแต่งกายและวัฒนธรรมของประเทศไทย สุดท้ายแล้วคุณจะเชื่อหรือไม่ขึ้นอยู่กับคุณ แต่วันหนึ่งโลกจะรู้ และฉันก็ตั้งตารอวันนั้น เมื่อมองต่อมานะครับ สรุปแล้วชุดประจำชาติกัมพูชานั้นเป็นแบบไหนกันแน่ มุมมองต่อมาครับ นั่นมันก็เหมือนชุดประจำชาติของกัมพูชา รัฐบาลกลัวประเทศไทยซะแล้ว คอมเมนต์ต่อมานะครับ ชุดของกัมพูชาไม่มีสบาย ชุดของไทยนั้นมีสบาย พวกเราอย่าพยายามโปรโมทชุดประจำชาติของไทย ถึงแม้ว่านั่นจะเป็นชุดที่ก๊อปปี้ไปจากกัมพูชาก็ตาม มุมมองต่อมานะครับ ไทยและกัมพูชาต่างก็มีวัฒนธรรมร่วมกันอยู่แล้ว ยูเนสโกได้เข้าไปฟื้นฟูวัฒนธรรม ระดับสูงของกัมพูชา หลังจากที่ศิลปินและศิลปะกัมพูชาถูกเขมรแดงทำลายลง เพื่อการบูรณะศิลปินโนนต่ำตามวัดวาอารามทั้งหมด พี่น้องผมต้องเสาะหาข้อมูลจากศิลปินที่รอดตายอยู่ไม่กี่คน และศิลปะแบบไทยก็อยู่ในตัวเลือกที่จะนำมาใช้ในการบูรณะวัดเหล่านี้ แต่ศิลปะไทยเองก็ซึมซับอิทธิพลของกัมพูชามาก่อนหน้านี้หลายร้อยปี เมื่อเปรียบเทียบว่าชุดประจำชาติของใครคือต้นแบบ มันก็พูดได้ยากว่าคือของไทยหรือคือของกัมพูชากันแน่ ความจริงคือในยุคหลังๆ กัมพูชาเป็นผู้รับวัฒนธรรมไทยไปใช้ แต่มองย้อนกลับไปไกลๆ ก็จะเห็นว่าไทยก็รับมาจากยุคของนครวัดอีกที คอมเมนต์ต่อมานะครับ ควรใช้คำว่าอิทธิพลนะ ไม่ใช่วัฒนธรรม ไทยได้รับอิทธิพลจากกัมพูชา ไม่ใช่แค่กัมพูชา ไทยเองก็รับอิทธิพลมาจากจีน อินเดีย ยุโรป เกาหลีด้วย สิ่งไหนดีก็นำมาปรับใช้ นั่นแหละคือสิ่งที่เรียกว่าวัฒนธรรม เอาละครับ ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับเรื่องราวและคอมเมนต์ที่แอดมินได้นำมาฝากทุกคนทุกท่านนะครับ กับประเด็นของกระทรวงวัฒนธรรมของกัมพูชานะครับ ได้ออกมาเตือนพ่อค้าแม่ค้านะครับ ที่ให้เช่าชุด และถ่ายภาพกับปราสาทนครวัด ที่สวมชุดให้กับชาวต่างชาติ หรือว่านักท่องเที่ยวแบบผิดๆนะครับ ซึ่งชุดนั้นก็คล้ายกับชุดประจำชาติของเพื่อนบ้านที่อยู่ใกล้เคียงนะครับ ก็หมายถึงประเทศไทยนั่นเองครับผม เอาละครับสำหรับ อี พี นี้แอดมินก็มีข้อมูลและคอมเมนต์มาฝากเพียงเท่านี้ หากใครนะครับที่ชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากการแปลคอมเมนต์และเรื่องราวดีๆใหม่ๆใน อี พี ต่อไป หากพูดหรือว่าใช้คำผิด หรือว่าแปลคอมเมนต์ผิดนะครับแอดมินก็ต้องขออภัยไว้ด้วยสำหรับ อี พี นี้แอดมินต้องขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณและสวัสดีครับ